ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook ดูดวงความรักกับ Alvisoat My Tarot นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงความรักปักหลังนะคะของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีน โดยการอ่านของเราเนี่ยมันเป็นการอ่านแบบโดยรวม general reading มันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เนาะมันเป็นดวงโดยรวมเพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีก็เอาไปอะไรที่ไม่ดีก็วางไว้ที่ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นการายชีวิตนะจ๊ะ เป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะ โอเค โดยการอ่านของเราก็จะแบ่งไปทั้งหมดสามหลูดนะคะ คือคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนมีคู่ รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถลงไปเช็คได้ที่ description ด้านล่างได้เลย วิธีการเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์แบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็มีให้เช็คอยู่แล้วในเบอร์ชงเบอร์ชาร์ตไปดูกันได้ข้างล่าง มีเว็บสำหรับการเช็คลัคนาให้อยู่แล้ว เข้าไปดูกันได้นะคะโอทำคลิปไว้ให้หมดแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่า อืม ก่อนอื่นโอ๊ตขอเปิดไพ่พลังงานของคนโสดก่อนเนาะ คนโสดขอไพ่ดู Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Romance Angel Oracle Card เนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับเรา อืม Pay attention to the respect. Give your relationship a chance. โอเคเดี๋ยวขอดูต่อ ขอไพ่พลังงานของ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย You to Love ขึ้นมาทำไมคะ ในตำแหน่งที่สาม อ้าว ไพ่ขึ้นตัว ลัคนาราศีธาตุดินคนหนึ่งคือพฤษภ ธาตุลมคืออีกคนหนึ่งคือราศีกุม ไพซิสราศีมีน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาอยู่ในนี้ อ่ะ ขอเปิดไพ่ในส่วนของอดีตหน่อย อดีตของความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ในอดีตไปเจออะไรมา ไพ่หนึ่งถ้วย Ace of Cups The Hermit Seven of Swords หืม ขอดูไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วง ของความรักในช่วง สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ สิ จะเกิดอะไรขึ้น Hierophant สามถ้วย อืม Queen of Cups มาต่อที่หน้าไพ่พลังงานของตัว
บทสรุปเอาคำ อืม Knave of Cup Temperance Ace of Cup อ่ะ มองแบบนี้นะ ในเรื่องของคนโสดนะ คนโสดเนี่ยเหตุการณ์ความรักเรามาดูในเหตุการณ์ในอดีตก่อน เหตุการณ์ในอดีตมันขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเอ้ยมันขึ้นเออถูกแล้วมันขึ้นไพ่หนึ่งถ้วย ตาไม่ค่อยดีแล้วไม่ได้ใส่มันมันขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยแล้วมากับไพ่พลังงาน The Hermit แล้วก็ไพ่ของ Seven of Swords เรามองว่าช่วงนี้น่าจะเจอใครบางคนที่ถูกอกถูกใจ แต่ยังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์หรือยังไม่กล้าเข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ เหตุการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตเรามองว่า The Hermit มาลงในตำแหน่งที่สองเนี่ยมันมองถึงเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาได้ด้วยนะ แล้วก็ Seven of Swords คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดช้ำน้ำใจทุกข์ระทมในเรื่องของความรักเนี่ยกลับเข้ามาในตอนนี้ได้เหมือนกันนะ Ace of Cup อาจจะเป็นคนที่คุณเคยหวังเคยรู้สึกแบบถูกอกถูกใจ หรือเคยคุยกันในอดีตอะได้กลับเข้ามาวนเวียนได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะ Hermit อะเธอมันแปลเรื่องของการที่การจบกันไปการแยกย้ายกันไปอยู่ๆมาลงในตำแหน่งที่สองมากับไพ่พลังงานที่เรียกว่า Ace of Cup คือพลังงานความรัก เราเลยมองว่าเป็นเรื่องของคนรักเก่าๆกลับมาได้เช่นกันในช่วงเวลานี้ เหตุการณ์ในความรักครั้งนี้เขามาทำไมล่ะเขารู้สึกยังไงกับเรา มันขึ้น past life relationship เอ้ยมันขึ้นพลังของ give your relationship a chance มันเป็นเรื่องของการที่อยากกลับมาสานสัมพันธ์ อยากกลับมาทำอะไรบางอย่างให้มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น อยากแบบว่าขอโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Pay attention to the to the respect เนี่ยก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เอออยากจะแบบขอคืนดี ขอกลับเข้ามาพูดคุย อยากจะพัฒนาให้มันดีมากกว่านี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่ใบสุดท้าย you to love เนี่ยมันเป็นเรื่องของเออ save you for you to love เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เขาเรียกยังไงล่ะ open heart อะคือเขาบอกให้คุณลองเปิดใจกับคนคนนี้ดูอะแต่โอ๊ตมองดูจากหน้าไพ่แล้วว่า คุณยังนิ่งอะคุณรู้สึกนิ่งๆกับทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาเอาอย่างนี้ดีกว่า คือมีเข้ามาไหมคนเก่าก็มีเข้ามาแล้วรู้สึกอย่างนั้นไหมก็รู้สึกแต่แบบคุณทำเชิงนิ่งอะไพ่ต่อให้คุณบอกเปิดใจแต่ตัวไพ่ของ Hierophant มันก็ขึ้นเป็นพลังงานหลักอยู่แล้วว่าเออฉันยังไม่พร้อมที่จะมีแบบว่าความรู้สึกยังไงกับใครในตอนนี้คือฉันรู้สึกแบบอยากโฟกัสในเรื่องของการงาน เพราะว่า Hierophant เนี่ยถ้าไปมองแนวโน้มเรื่องของความงานคือทำตามระเบียบแผนหรือว่าทำตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ก่อน ยังไม่พร้อมที่จะแบบสานสัมพันธ์กับใครในตอนนี้ไพ่สามถ้วยในเรื่องของความรักเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาดีๆที่ได้รู้จักได้เจอใครบางคนที่ถูกใจหรือว่าใครบางคนได้กลับเข้ามานะ แต่ตัวคุณยังค่อนข้างจะระแวง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานอยู่ในช่วงเวลานี้ อาจจะแบบบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโกยผลประโยชน์โกยเงินอยู่ช่วงเวลานี้เลยไม่พร้อมที่จะแบบมีความรักความสัมพันธ์กับใครนะเราเลยมองเป็นแบบนี้ เหตุการณ์ความรักเนี่ยมันจะเป็นไพ่ของ Queen of Cup เว้ยที่แบบว่า โหยหาแต่ไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าใครก็ได้ แค่รอว่าเจอคนที่ใช่ คือ Queen of Cup เขามีเสน่ห์อยู่แล้วเธอ คือแบบว่าคนเข้าหาเขาตลอดเวลา คนแบบเข้ามาหาเราตลอดเวลา แต่ตัวเราเป็นคนช่างเลือกไง มันก็เลยค่อนข้างจะดูรู้สึกว่าก็ยังไม่พร้อมจะมีใคร ถ้ามองในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย ในเรื่องของ Queen of Cup เนี่ยมันหมายถึงว่าโอกาสได้ทำงานในสิ่งที่ชอบ โอกาสได้แบบว่าได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือแบบบางทีน่าจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ตัวเองสนอกสนใจแล้วกำลังทุ่มเทกับมันก็เป็นไปได้ไพ่พลังงานของ Knave of Cup แน่นอนแหละ Knave of Cup เราเตือนเราจะบอกหลายๆครั้งว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานความรักเก่าๆกลับเข้ามา Temperance มันเป็นเรื่องของการปรับสมดุล พลังงานของตัวอัศวินถือถ้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเดินทางมาได้เจอคนรักที่รู้ใจหรือว่าคนคุ้นเคยได้กลับเข้ามา แต่แนวโน้มความสัมพันธ์อ่ะมันเป็นไพ่พลังงานของ Temperance อ่ะ Temperance คือใช้เวลาในการเรียนรู้ เขาเลยบอกว่าเหตุการณ์ความรักครั้งนี้ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆศึกษา ค่อยๆดูไปก่อนก็ได้ Ace of Cup ขึ้นในตำแหน่งนี้ มันจะแตกต่างกันนี้นะ อันนี้เป็นปลา อันนี้เป็นเรื่องของนก นกพิราบคือการสื่อสารคือการพูดคุย เรามองว่าความรักจะเริ่มดีขึ้นก็เป็นไปได้ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ คนที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเกิดอยู่ในราศีมีน ราศีอืม กุมและราศีพฤษภเนี่ย อาจจะเป็นคนพวกนี้ที่วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณหรือว่าแนวโน้มความรักใหม่ๆมีเข้ามาไหม New Brand ก็มีนะ แต่แบบ New Brand ก็จะเป็นรูปแบบของการที่มาแบบเฉียวเฉียวชนชนยังไม่ได้แบบสานสัมพันธ์กันในระยะยาวเท่านั้นนะอืมก็ประมาณนี้ที่เราเจอ อ่ะก็จบลงไปแล้วสำหรับคนโสดอ่ะคนโสดจบไปแล้วขอดูคนมีคู่หน่อย คนมีคนคุยก่อน คนมีคนคุย คนมีประเด็นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง เหตุการณ์ของคนมีประเด็น เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูเริ่มที่หน้าไพ่ของ Romance หน่อย Romance Angel Oracle Card ขึ้นว่าไงบ้าง การกลับเข้ามาพูดคุยกัน ของใครบางคนเร็วๆนี้ จากระยะห่างความสัมพันธ์ได้มีการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเป็น passion ชูความสัมพันธ์ที่ดูก้าวหน้ามากขึ้นในเรื่องของความรัก ก่อนหน้านี้ใครบางคนที่ทะเลาะกันหรือใครบางคนที่มันค่อนข้างจะแบบเป็นพลังงานเงียบอะคือไม่ค่อยได้คุยหรือสานสัมพันธ์กัน มันจะมีอะไรหลายอย่างได้แบบพูดคุยกัน คนสองคนจะเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีโอกาสได้พากันไปเที่ยวมากขึ้น หรือมีโอกาสได้พบเจอกันมากขึ้น แรงดึงดูดหรือโชคชะตาได้นำพาความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาหาคุณ ขอดูไพ่พลังงานของตัว ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาหน่อย ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาเนี่ยอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่ description ด้านล่างเลยนะ คนแรกราศีมีน Pisces Leo ราศีสิงห์ค่ะ Libra คนราศีตุลลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อาจจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้ ราศีสิงห์ ราศีมีน และราศีตุลนะคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ที่ description นะ คนพวกนี้จะเป็นวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตหรือแบบว่าเป็นคนที่สานสัมพันธ์อยู่ในช่วงเวลานี้ เหตุการณ์ความสัมพันธ์จะได้มีการพัฒนามากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะได้มีการพบเจอกันหรือว่านัดเดทนัดคุยกันก็ได้ ความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของ passion ที่ดึงดูดเข้ามาอ่ะขอดูเหตุการณ์ในอดีตด้วย ก่อนหน้านี้มันตึงๆกันค่ะ มันเป็นไพ่พลังของห้า ไม้เท้าที่ดูตึงๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Tower มันมีอะไรบางอย่างที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ฟ้ากำลังครึ้มๆเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีทำให้คุณ control ได้ลำบากและค่อนข้างจะเครียดนะคะ คนธาตุน้ำเป็นไพ่เจ็ดถ้วย Seven of Cups คือยังไม่พร้อมที่จะรับรู้หรือพยายามแบบว่าปิดหูปิดตาที่จะแบบรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือยังไม่พร้อมก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอยู่เงียบๆไปก่อน มันเลยกลายเป็นว่าพลังงานความสัมพันธ์มันดูตึงๆกันไป มันดูแบบว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่อ่ะขอดูหน่อยสิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงวันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเป็นยังไง วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบเนี่ยเหตุการณ์มันขึ้นไพ่พลังงานหกเหรียญ เป็นเรื่องของการที่ปรับความเข้าใจพูดคุยกัน อะไรที่มันพังๆหรืออะไรที่มันมีการเก็บไว้ในใจแล้วคิดมากมันจะถูกคลายปลดล็อกทันที ความสัมพันธ์ของคนสองคนจะเริ่มกลับมาดีมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มองว่าเหตุการณ์ความรัก มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเพราะว่าไพ่ของ Judgment ก็ขึ้น เรื่องดีๆในความรักเราว่ามองว่าการพัฒนาความสัมพันธ์น่าจะราบรื่นมากขึ้น เหตุการณ์ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีอะไรหลายอย่างที่แบบ อืม ชัดเจน มีอะไรหลายอย่างที่ ความสัมพันธ์มันเขาเรียกยังไงดีล่ะ เออ พัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นน่ะ แล้วก็แนวโน้มของความสัมพันธ์นี้ มันเป็นไพ่ Judgment ใช่ไหมล่ะ Judgment ก็แทนถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเรื่อง first class เรื่องของความรัก ในเรื่องของหน้าที่การงานก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เลื่อนขั้น หรือได้เพิ่มโอกาสในเรื่องของรายได้มากขึ้นก็ได้ ในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวของคุณ ขอดูไพ่พลังงานบทสรุปหน่อย แล้วบทสรุปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง บทสรุปในเรื่องของความรักครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นพลังงานของ Seven of Wands เรามองว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้คือไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งที่ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะ มีปัญหากันก็ได้จบลง ก่อนหน้านี้บางท่านความสัมพันธ์มันขึ้นเดทคือปัญหา ถ้ามีคู่แข่งหรือมีปัญหาหรือมีอะไรต่างๆที่มันทำให้คุณ toxic จนกลายเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย คือมันเหมือนว่าคุณเริ่มตัดพ้อตอนนั้นคือรู้สึกว่าไม่โอเคแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้มันจะมีการอะไรบางอย่างที่ตื่นเต้นในความสัมพันธ์ ไพ่ Death คือสิ้นสุดทุกๆปัญหา ทุกๆสิ่งที่คุณเคยเจอมาเว้ยทั้งแบบปัญหาไม่ดี ความรักความสัมพันธ์ขาดช่วงกันไม่ได้คุยกันก็จะจบลงคนสองคนจะมีโอกาสได้เข้าใจกันมากขึ้น มีไพ่ True และไพ่ Passion ขึ้น คือสัญญาของความมั่นหมายก็ขึ้นด้วยตัวนี้เหมือนกันว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะเริ่มมีการเนี่ยว่าพัฒนากันอีกขั้นหนึ่งไปด้วยกันได้อีกขั้นหนึ่ง ขอให้คุณใจเย็นๆก่อนในช่วงเวลานี้ อืม ก็ประมาณเท่านี้ ขอดูไพ่พลังงานของตัว คนมีคู่หน่อย คนมีคู่ เหตุการณ์ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างคะ เหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มดูไพ่ที่พลังงานของตัว Romance Angel Oracle Card ก่อน Very soon เร็วๆนี้จะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบไม่ทันตั้งตัว Pay attention to the respect นะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งที่สอง Give your relationship a chance เรามองว่าความสัมพันธ์ คนมีคู่คนมีประเด็นก่อนหน้านี้ ถ้ามีปัญหาทะเลาะกัน อาจจะมีการได้กลับมาพูดคุยกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวให้ยั่งยืนมากขึ้น ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาล่ะอยู่ในราศีอะไร อันแรกคือราศีเจมินีมิถุน วอโก้คนราศีกัน อืม ราศีธนูค่ะ เซอร์จิทอรัส ประมาณนี้ที่เป็นลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาที่มีประเด็น เหตุการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากันถ้าทะเลาะกันเนี่ย มันจะเริ่มมีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน เร็วนี้ very soon อาจจะได้มีการปรับความเข้าใจกันก็ได้ เดี๋ยวเราขอมองดูในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตก่อน ความสัมพันธ์ในอดีตของคนสองคนไปเจออะไรมาบ้าง ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคนสองคนเจออะไรมาบ้างจ๊ะ อ่า นี่ไง Page of Cups เรามองว่าเหตุการณ์ความรักมันดูเงียบหายไป Ace of Cups ต่อให้มันดูมีพลังงานดีๆเข้าหากัน แต่ว่ามันขาดการติดต่อกันเป็นบางช่วงอะเธอ มันเป็นการขาดการติดต่อกันเป็นบางช่วง มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบ อืม ย่ำแย่ มันเหมือนแบบทำให้เราคิดมาก ชาวราศีธาตุน้ำ ขอดูไพ่พลังงานของสามใบหน่อยสิว่าเหตุการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร ในช่วงเวลาวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นี้ อ่า นี่ไง ไพ่หกถ้วยขึ้น ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้น อ่า ไพ่หกไม้เท้ามา เหตุการณ์ความรักมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการที่คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้น คนสองคนได้กลับมาพูดคุยกันมากขึ้น ก่อนหน้านี้คนสองคนก็เข้าใจกันในระดับหนึ่ง แต่มันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน มันเลยรู้สึกเฟล รู้สึกนอยอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าหลังจากนี้มันขึ้นหกถ้วยแล้ว คือการที่ support ดูแลซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความรักค่อนข้างจะมีการอิสระ แล้วก็เข้าหากันมากขึ้น เป็นไพ่หนึ่งเหรียญมอบ มอบโอกาสดีๆให้กับการพากันไปเที่ยวหรือว่ามีการแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวมีการกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายอ่ะขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยเอาคำบทสรุปเป็นอย่างไรขอไพ่ after สามใบ อ่ะเป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ของเก้าเหรียญเรามองว่าความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะความสัมพันธ์ค่อนข้างจะราบรื่นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นไพ่ของเก้าเหรียญในตำแหน่งจบ The Moon จะมีการคลายล็อกอะไรบางอย่างในเรื่องของความคิดที่ตัวเองคิดมากหรือว่าอะไรในเรื่องนี้คือคิดมากอยู่ก็จะได้มีการคลายล็อกคุณจะได้แบบเห็นทุกๆอย่างที่ว่าเขาได้มาแบบพูดคุยกับคุณแล้วคุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเป็นไพ่สามเหรียญ สามเหรียญคือทุกๆอย่างมัน success แล้วอะคือก่อนหน้านี้คนสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันหลังจากนี้คือคนสองคนจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มีเวลาให้กันมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เราเลยมองว่าแนวโน้มของความสัมพันธ์ในกองนี้เหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้ดูตึงๆเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันดูเครียดๆก็จะมีการจบกันไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่แย่ๆก็จะเริ่มกลับมาคืนดีกันมากขึ้นแนวโน้มความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันก็จะได้จบคนเก่าๆที่แบบว่าเคยแบบทะเลาะกันก็จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับไพ่กองนี้ โอเคค่ะจบลงไปแล้วสำหรับการพยากรณ์ดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะให้ผลวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ นะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยเนาะมันเป็นดวงโดยรวมมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้เพราะโอ๊ตเปิดดวงแบบ General Reading คือเปิดมาแบบสดๆไม่ได้รับรู้ปัญหาของแต่ละท่านว่าเป็นอย่างไรโอ๊ตก็มีหน้าที่ guideline ให้ใน period นี้ขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมในวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะจ๊ะบ๊ายบาย